มันใช่เหรอ มันใช่ของตัวเหรอ มันใช่เหรอ ไม่ใช่ ป๊าเขารับเองแล้ว เออ ป๊าเขารับเองแล้ว อดเลย อดได้หน้าเลย ทำไงอะ อดได้หน้าเลย จ่อย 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 วายวายวาย อดเลย ป๊ารับแล้ว เออ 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 หัวฟัดหัวเวียง
เดี๋ยวนี้มาส่งครับ ขอคุณป้าครับคุณป้าครับ ขอให้แม่ครับ
สบายใจแล้วนะ สบายใจแล้วนะ ได้รับเนี่ย สบายใจแล้วนะ เอามา มา เดี๋ยวป๊าเขาเข้ามา เอามา เนี่ย รอป๊าอีก ไม่ใช่รับแต่ของนะเนี่ย เรารอป๊าอีก เอามา
ไปไปให้แม่ไปให้แม่
โอ้โห สบายใจละ มีความสุขละ อ่ะ นั่งลง
ใช่
สบายใจละ รอ รอก่อน มีความสุข อืม มีความสุขละ ได้ละ อ่ะ โอเค โอเค โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย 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 อยากกินป่ะ อยากกินมาทางนี้ ขนมอะไร เม็ดรูปหัวใจ น่ารัก ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ อยากกินแล้ว อยากกินแล้ว สวัสดีค่ะก่อนได้ไหม สวัสดีค่ะก่อนได้ป่ะ เออ สวบเองเลย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ อ่ะ นี่ เอาใจแม่ไปเลย เอาใจแม่ไปเลย อ่ะ สามใจ สี่ใจ โอเค โอเค สามใจ สี่ใจ โอเค